คืออย่างที่อาจารย์ได้โพสต์ Facebook นะคะ ก็มีการดูในเบื้องต้นบอกว่าการที่น้ำท่วมครั้งนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องภัยพิบัติธรรมชาติหรอกนะ
ค่ะ
แต่คำสำคัญของอาจารย์คือเป็นการล่มสลายเชิงสถาบันในระบบบริหารจัดการน้ำของไทย อะไรที่เป็นตัวบอกว่านี่คือความล่มสลายที่เกิดขึ้น
คืออันแรกเลยเนี่ยนะครับเราอยากเห็นยุคนี้เนี่ยเราอยากเห็นคุณอนุทินนั่งในวอลลุ่มไหม แล้วมีจอคอมพิวเตอร์ มีเรดาร์มีโน่นนี่นั่นมีจุดขึ้นมา
ค่ะ
และมีนักเทคนิคนะครับนักเทคนิคก็คืออย่างเช่นมือดีที่สุดของกรมชล ของสำนักงานทรัพยากรน้ำใช่ไหมครับของใครต่อใครที่เป็นคนเก่งที่เป็นฝ่ายราชการ ใช่ไหมครับอธิบายข้อมูล แล้วเสร็จแล้วเราก็อยากให้นายกของเราเนี่ยอะไรที่เป็นปัญหาที่ กรมอุตุว่าอย่างอันนี้ว่าอย่างแล้วคุณอนุทินก็ ใช้ความเป็นผู้นำบัญชาการสั่งการว่าเอาแบบนี้และพร้อมรับผิดชอบสิ่งที่บัญชาการไป ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็อยากได้ท่านรัฐมนตรีที่ดูกรมชลประทานคือคุณธรรมนัสเนี่ย อาจจะต้องนั่งอย่างนี้เหมือนกัน หรืออย่างน้อยก็ต้องอยู่ในพื้นที่ที่บัญชาการเรื่องของการสูบน้ำเรื่องของการที่จะเฮ้ยเราจะเจาะช่องไหนให้น้ำออกอย่างเช่นตรงถนนลพบุรีราเมศที่มันกั้นอยู่อย่างเงี้ย
ค่ะ
นี่คือภาพที่ถ้าเราเห็นเราน่าจะน่าจะดีนะครับแล้วคนก็ไม่ทราบเลยว่าจริงๆแล้วรองนายกที่ดูบูรณาการด้านน้ำทั้งหมดเนี่ยก็คือคุณโสพลสลัม นะครับต้องดูเป็นประธาน ประธานกนชคือกรรมการน้ำแห่งชาติเนี่ย น่าจะมีบทบาทในการประชุมกรรมการน้ำชาติตั้งแต่ตอนที่ ไอ้ความกดอากาศสูงนี่มันจะเข้ามาเพราะว่าทุกเพจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เตือนกันมาตั้งแต่ไม่ต่ำกว่าแปดวันสิบวัน
อืม
ทุกคนทุกคนเตือนหมดยกเว้นกรมอุตุเตือนแบบธรรมดา นะครับนักวิชาการด้านนี้แทบทุกคน ตกใจหมดเลย
อืม
เห็น เห็นร่องความกดอากาศนี้เข้ามาเนี่ย
ค่ะ
ขณะเดียวกันวอลลุ่มมันต้องตั้งแล้ว นะครับหรือว่าอย่างน้อยเนี่ยไม่ถือว่าไม่รู้เนี่ยก็จะต้องวันที่น้ำฝนมาตกที่นครศรีธรรมราชเนี่ย
ค่ะ
ต้องรู้แล้วว่าเราหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูวินดี้เนี่ยเราจะเห็นฝนระลอกแบบนี้
อืม
เข้ามาที่หาดใหญ่ เข้ามาที่สงขลาหาดใหญ่แล้วมันก็มีโอกาสแน่ๆที่คลองรอหนึ่งจะระบายน้ำไม่ทันก็ต้องตั้งจะอพยพไม่อพยพยังไม่ต้องไปตื่นตระหนกหรอกแต่ว่า
อืม
ทั้งหมดเนี่ยต้องต้องเตรียมความพร้อมต้องดึงคนที่มีความรู้ ในแต่ละหน่วยงานเนี่ยมาแล้วใช่ไหมครับแล้วก็คุณโสพลสลัมเนี่ยต้องนั่งหัวโต๊ะอธิบายเพื่อที่จะมีหน้าที่ที่จะต้องทำให้ทุกหน่วยงานเนี่ยทำงานร่วมกันให้ได้มือปฏิบัติก็ต้องเป็นคุณธรรมนัสเพราะว่าดูแลกลุ่มชน
ค่ะ
ที่สำคัญก็คือคนที่ดูแลสทนชอย่างเช่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสำนักนายก
ค่ะ
อย่างเช่นใครทราบไหมฮะคุณภราดรปริศนานันทกุล
ค่ะ
นะฮะคนหนุ่มฝีมือดี ใช้งานท่านหรือเปล่าท่านแบบอาจจะท่านเล่นโซเชียลมีเดียเป็นเข้าถึงคนรุ่นใหม่
ค่ะ
อืม
เข้าถึงกระบวนการที่มันไม่ไม่เชยอ่ะพูดตรงๆก็ต้องให้คนคนประเภทนี้นะครับแล้วมีประสบการณ์ในการจัดการน้ำท่วมที่อ่างทอง นะครับเอามาใช้งาน นี่นี่คือนี่คือเรื่องของหน้างานแต่เรื่องที่ความล่มสลายเนี่ยวันนี้ผมก็ไม่อยากตำหนิอะไรเพราะวันนี้ไม่ใช่เวลาที่ต้องวันนี้ต้องให้กำลังใจทุก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คนที่ต้องทำแต่ก่อนหน้านี้ นะครับคนที่ ถ้าจะถือว่าพูดไว้ก่อนนะครับวันนี้ก็ต้องทุกคนทำอะไรได้ทำไปเถอะไม่เป็นไรนะครับช่วยชีวิตคนให้มากที่สุด
อืม
แล้วก็พรุ่งนี้น้ำมันจะเริ่มลดเยอะ พรุ่งนี้เป็นโอกาสที่จะพุ่งเข้าไป
อืม
พุ่งเข้าไปช่วยคนวันนี้ไม่เกี่ยวกับการจัดการน้ำแล้วพรุ่งนี้เป็นเรื่องของ ของการ
การช่วย
ปัจจัย
การ
เหลือ
ช่วยเหลือไม่เกี่ยวกับ
อา
ไม่เกี่ยวกับวิชาการน้ำแล้ว
ค่ะ
ค่ะทีนี้
นะครับเป็นวิชาการ ช่วยชีวิตคน
ค่ะเป็นเรื่องของการจัดการภัยพิบัติการจัดลำดับในการอพยพและ
อืม ใช่อันนี้ผมไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องที่เราไปป้องกันอะไรได้เพราะว่าปริมาณฝนขนาดนี้ มันไม่สามารถที่จะไปหยุดมันได้ห้ามมันได้
อืม
มันเป็นเรื่องของการตัดสินใจหน้างานว่าจะต้องทำยังไงให้ให้ช่วยคนให้ได้มากที่สุด
ค่ะทีนี้อยากจะช่วยคนล่ะค่ะตอนนี้เจ้าหน้าที่อาสากู้ชีพกู้ภัยก็เข้าไปแล้วเอาเรือเข้าไปด้วย
คือถ้าตั้งวอลลุ่มแต่แรกทหารจะต้องพรึบ
อืม
ใช่ไหมฮะอุปกรณ์ทั้งหมดของกองทัพเรือกองทัพบกเนี่ยจะต้อง จะต้องถูกนำไปใช้
ตอนนี้ยังไม่มีแกนกลางในการบอกให้กู้ภัยไปตรงไหนตรงนั้นตรงนี้ลำดับหนึ่งสองสาม
ไม่ทราบว่าวันนี้ตั้งเขาได้ข่าวว่าตั้งผบสสแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ ซึ่งเมื่อกี้
ให้เป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์
เออแล้วคุณธรรมนัสอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ไม่เป็นไร
ค่ะที่ผ่านมาเรามีบทเรียนมาแล้วมากมายไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมแม่สายจังหวัดเชียงรายหรือว่าดินถล่มที่เขาหน้าเกิดจังหวัดภูเก็ต
เออ
รัฐบาลไม่มีบทเรียนเลยเหรอคะทำไมมาเจอกับเหตุการณ์ซ้ำรอยแบบ
ไม่มีมือดีมากกว่า คือตัวรัฐบาลเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนคน แต่ปกติราชการไม่ได้เปลี่ยน
อืม
จะต้องมีนักวิชาการจะต้องมีคนที่เป็นมืออาชีพ อยู่ที่ สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติอยู่ที่กรมชลประทาน แต่วันนี้เราไม่เห็นบทบาทเขาใช่ไหมเขาหายไปไหนเขาเขาไม่ได้ตั้งใจหายไปนะ
อืม
แต่ว่าเราอาจจะที่บอกว่าระบบมันล่มสลายเนี่ยก็คือว่าเชื่อไหมวันนี้เลขาธิการสทนชเนี่ย ว่างว่างในทางพฤตินัย
ค่ะ
ที่ต้องดูแลเรื่องภัยพิบัตินี้โดยตรงเป็นนักเทคนิคที่ข้อมูลทั้งหมดต้องอยู่ที่สทนชสำนักงานอยู่ตรงนี้เอง
อืม
นะครับ ตรงนั้นต้องมีวอลลุ่มปรากฏว่าวันนี้ผมก็ไปมีประชุมอะไรแล้วน้อยที่นั่นก็ไม่มีอะไร
อาจารย์ว่ามันมีช่องว่างอะไรหรือเปล่าระหว่างการรายงานข้อมูล
อยู่แบบปกติ คือคือตัวมือดีที่รู้ข้อมูลแม้แต่ตัวเลขาธิการเนี่ยเพิ่งย้ายมาจากสภาพัฒน์ได้สี่เดือน
ค่ะ
ก็ย้ายเขากลับไปแล้วตอนนี้เป็นสูญญากาศเขายังรักษาการอยู่แต่เขาทำอะไรไม่ได้หรอกเพราะว่าไปย้ายเขาออกแล้วก็
ค่ะ คำสั่งเพิ่งกลับไป
คนที่จะเข้ามาใหม่ก็ยังเข้ามาไม่ได้เพราะยังรอกระบวนการอะไรอยู่สักอย่างก็ไม่มา
อืม
คิดดูกระบวนการแบบนี้ ซึ่งจะโทษว่าหาดใหญ่ไม่มีใครคาดคิดก็เขาไม่ได้เพราะว่าระหว่างเนี้ยบ้านผมเองที่อยุธยาก็ประสบปัญหาน้ำท่วมตอนนี้ยังไม่ลดเลย
ค่ะ
เราไม่มีคนบริหารเรื่องนี้มาตั้งตั้ง สามสี่ เดือน สองสาม เดือนแล้วนะที่มีข่าวย้ายไปย้ายมาเนี่ย ที่ระบบมันล่มสลายไงเพราะว่าตัวการเมืองเองไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้สนใจแต่ว่าจะต้องนึกถึงโครงการ
อืม
นึกถึงว่าเฮ้ยถ้าเกิดอย่างผมย้อนกลับไปอยุธยาที่ที่ผมยังท่วมอยู่เลยนะที่บ้านเนี่ย
อืม
ว่าเฮ้ยถ้าเกิดเอาเงินเยียวยาเอามาทำโครงการ ให้มันไม่ท่วมเลย มันจะใช้เงินอะไรเขาพูดกันแต่เรื่องแบบนี้ถ้ามี
อา
เขื่อนเพิ่มขึ้นถ้ามีคลองเพิ่มขึ้น มันจะ ไม่เกิดภัยไม่ไม่จริงคือหาดใหญ่เนี่ยนะครับก็เกิดภัยพิบัติเมื่อปีสี่สามแล้วก็มาทำคลองระบายน้ำรอหนึ่งซึ่งก็ทำหน้าที่มาได้ตั้งยี่สิบกว่าปีแต่วันนี้
ค่ะ
ค่ะ
ให้มีคลองรอหนึ่งก็ไม่ได้เพราะว่า วันนี้ไอ้ร่องความกดอากาศเนี่ยมันทำให้ฝนตกเกินสถิติโลกไปแล้วมันเกินการคำนวณของ
อา
ของ คนที่ออกแบบคลองรอหนึ่งแล้วซึ่งไม่เป็นไรไม่ได้มีใครผิด แต่ มันที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า ทำไมเราไม่มีใครสักคนที่เอะใจว่าเฮ้ยมันจะเกิดภัยพิบัตินี้
อืม
ขนาดมีเพจเพจหนึ่งเขารายงานเนี่ยเพจของรัฐบาลที่ anti fake news ยังเอาเข้ามาบอกอันนี้เป็นเพจ ปลอมอย่างเงี้ย ซึ่งกรมอุตุก็ยังใช้แบบการสื่อสารแบบกรมอุตุว่าเนื่องจากมีร่องนี้จะมีฝนหนักที่จังหวัดนี้นี่นี่นี่
อืม
มันไม่มีเอ็กซ์ตร้ามาสมกับสัญญาณที่เราดูวินดี้เราก็เห็นแล้ว
อืม ไม่รู้ว่าคาดการณ์ว่าในอนาคตเนี่ยมันกำลังจะเกิดอะไรที่น่ากังวล
ทั้งหมดเพราะว่าอย่างเงี้ยมันไม่มีมืออาชีพในในสทนชในสำนักงานน้ำในกรมชลหรือในกรมอุตุ
อืม
ที่มี power พอที่จะ ต้องเฮ้ยคุณอนุทินอันนี้เรื่องใหญ่มาก
อืม
มันมันต้องมีมันต้องมีคนที่เก่งพอ คือไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจเตือนให้เศรษฐกิจล่มก็ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าคุณต้องตั้งความพร้อมถ้าไม่เกิดแล้วไปเงียบๆไปซะถ้าเกิดพรึบ อย่างเงี้ยเนี่ยคือความที่ผมบอกมันล่มสลายไงเพราะ เรื่องใหญ่ขนาดนี้ไม่มีอันนี้อันนี้ขั้นตอนก่อนคราวนี้พอเกิดความชุลมุนวุ่นวายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ท่านผู้ว่าสงขลา ท่านก็เพิ่งย้ายมาเพราะมันเกิดกระบวนการที่ย้ายสลับในมหาดไทยวุ่นวายไปหมด
อืม ค่ะ ค่ะ
มันก็ไม่รู้เรื่องคราวนี้ตัว อธิบดีใช่ไหมอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยที่จะต้องเป็นแม่งานใหญ่ ในงานใหญ่ขนาดนี้ก็เพิ่งย้ายมา
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนมากี่รอบปีนึงเปลี่ยนกี่รอบมันมีแต่เรื่องของซื้อขายตำแหน่งผลประโยชน์ข่าวนะไม่ได้ว่าท่านไปอย่างนั้นมามันมีแต่เรื่องแบบนี้
ค่ะ อืม
ใช่ไหมฮะ อธิบดีกรมชลประทานเป็นใครยังไม่ทราบเลย
อาจารย์พยายามจะจะบอกว่าหัว
ไม่เห็นมีข่าวเลย มันล่มไงระบบ
หัวหน้าของส่วนราชการที่ ที่มี มีความเชี่ยวชาญด้านน้ำทั้งหลายแหล่เนี่ย เป็นเป็นคนที่ถูกสับเปลี่ยนตัว
มันมันอาจจะไม่ใช่ตัวจริง
อา
หรือว่าไม่ได้เตรียมมาสำหรับรับเหตุการณ์อย่างนี้
แต่จริงๆเขาก็มีข้อมูล backup นะจากคนที่เป็นระดับรอง
ไม่มี
ก็คือเป็นคนที่น่าจะมีความเชี่ยวชาญด้วยกันไม่รู้ว่ามันมี
ไม่ไม่มัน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 ถูกมันถูก
มีรอยต่อตรงไหนยังไงที่มีปัญหา
มันไม่มีเวทีทำงานร่วมกันเวทีทำงานร่วมกันเวทีเดียวของประเทศนี้คือเวทีที่เรียกว่าคณะกรรมการน้ำแห่งชาติ
ค่ะ อืม
ที่มีรองนายกโสพลสาราเป็นประธาน ก่อนหน้านี้เรามีตั้งแต่สมัยลุงตู่เรามีคุณประวิตรลุงลุงป้อมเป็นประธานนะ
ค่ะ
ต่อจากนั้นมีน้องลุงป้อมก็คือท่านพัชรวาทซึ่งไม่พูดไม่จาเลยเป็นประธาน
ค่ะ
หลังจากนั้นมีใครมาไม่ไม่มีละเขามีมาเนี้ย คราวนี้ไม่ได้ประชุมเลย
อืม
ทั้งทั้งที่น้ำท่วมอยุธยาน้ำอะไรแบบเนี้ยไม่ได้ถูกแบบคล้ายๆว่าเนี่ยกรมอุตุว่าไงนี่ว่าไงเฮ้ยประเมินว่าไง แล้วก็ต้องมีคนที่มีความรู้อะเอางี้งั้นเตรียมพร้อมไว้ก่อน อะไรแบบนี้เผื่อไว้
คล้ายๆกับโฟกัสมันไม่ได้อยู่เรื่องนี้หรือเปล่าอาจารย์
มันไม่มี ใช่กรมอุตุปีนี้ก็ก็ไม่ได้พัฒนาการเตือนภัยไปเลย
อืม
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อาจารย์ค่ะ คือถ้าถ้ามองในในวันที่เกิดเหตุการณ์แรกๆที่หาดใหญ่เนี่ย ที่จริงเราเห็นนะว่านายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ไปเนาะสองวันสองครั้งเลยนะคะ คือมันน่าจะเป็นจุดที่เป็นจุดเปลี่ยนได้แล้วนะกับการที่ลงไป คุณธรรมนัสก็ลงไปในพื้นที่ แล้วถามว่าจากนั้นเนี่ยสี่วันถึงจะมีการตั้งศูนย์ส่วนหน้า
ผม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 ไม่ได้ผมไม่ได้โทษเลยเพราะว่าโอ้สี่วันตั้งศูนย์ส่วนหน้านี้ไม่ได้ครับคือไม่ได้โทษเลยคุณที่คุณธรรมนัสไปไปวิ่งอยู่ที่ท้ายรถปิกอัพอ่ะ
ใช่ ค่ะ
ดี
ค่ะ
คือเป็นจิตใจที่แบบนี้คุณอนุทินลงไปทันทีเลยเนี่ยอันนี้ต้องชื่นชม แต่หลังจากนั้นเนี่ยจะต้องเรียก มืออาชีพที่มีความรู้ความสามารถอย่างเช่น คนที่ ที่มี authority หรือมี หน้าที่โดยตรงก็คือสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ แล้วก็เอามาเข้าห้องที่มีคอมพิวเตอร์เยอะๆแล้วก็ให้เขารายงานมาแล้วท่านห้ามเป็นหวัดท่านห้ามเปียกท่านห้ามตอกออกไปตากฝนอีก
ค่ะ ค่ะ
เพราะเราต้องการเสียงกับการบัญชาการของท่าน
อืม
มากกว่ามากกว่าที่ต้องลงสนามลงสนามให้เห็นปัญหาดีโทรมาสั่งทันทีบินกลับมาแล้ววอลลุ่มอยู่ที่กรุงเทพ
อืม คือกำลังจะบอกว่าก็ก็ลงไปขนาดนั้นแล้ว แต่ว่าหน่วยงานที่ support ข้อมูลน่ะยังยังไม่ได้กระตุกเตือนทำให้เกิดเหตุการณ์
ก็ คือวันที่ลงไปอ่ะในวินดี้ยังบอกเลยว่าฝนฝนจะมาอีกเรื่อยๆมาอีกเป็นระลอกไม่หยุด
ที่จะต้องมาป้องกันกันค่ะ ค่ะ
จะหยุดวันนี้
อืม
คนที่อยู่ในวงการที่เตือนภัยพิบัติอย่างผมเนี่ย เราเตือนกันมาตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์ที่แล้ว
ค่ะ
แล้วพอมันเกิด ก็แต่ว่าไม่มีใครคิดว่ามันจะหนักขนาดนี้เหมือนกันแต่พอมันเกิด ฝนทำลายสถิติที่นครเนี่ย
ค่ะ
มันต้องมีใครสักคนที่เป็นข้าราชการที่ ท่านนายกต้องฟังหรือคุณโสพลต้องมาถาม หรือคุณธรรมนัสต้องถามหรือคุณภราดรต้องถาม
อืม
ค่ะ จุดบอดอื่นๆ มันมีไหมคะอาจารย์เพราะว่าตอนแรกเนี่ย
คือคือที่มันล่มสลายเพราะว่าบุคลากรเหล่านี้ในภาครัฐเนี่ย
ค่ะ
ผมไม่แน่ใจว่าวันนี้ยังมีอยู่ในระดับที่ต้องตัดสินใจอยู่หรือเปล่าไง จะตัดสินใจคือพวกผู้อำนวยการระดับ
อืม
สี่เก้า ที่เป็นผู้อำนวยการสำนักต่างๆที่เกี่ยวข้อง ที่สำคัญคือกรมอุตุ นะฮะต้องต้องจัดการแล้วก็กรมชลประทานแล้วก็กรมไอ้สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ
ค่ะ
กรมทรัพยากรน้ำก็มีบุคลากรแต่ไม่อยู่ในเวทีที่เล่นกรมทรัพยากรธรณีซึ่งต้องดูเรื่องดินถล่มก็ไม่มีเวทีที่จะต้อง ที่มาทำงานร่วมกันแบบนี้
อืม
ยังไม่ต้องพูดถึงภาคเอกชนหรือผู้ทรงคุณวุฒิที่มีองค์ความรู้ไม่ใช่ผมนะผมไม่ค่อยรู้เรื่องอะแต่ว่าอย่าง คนที่คนที่เฝ้าระวังมันไม่มีใครมาถามเนี่ยที่บอกว่าระบบมันล่มสลายเพราะมันไม่มีพื้นที่ที่จะมาจัดการแล้วก็ยังมาทำเหมือนเดิมอย่างเช่น ลงไปโชว์ผัดข้าวอย่างเงี้ยซึ่งมันเสียฟอร์มระดับคุณอนุทินน่ะ
ผัดข้าวแป๊บเดียวเองค่ะ คุณอนุทินบอกค่ะ
ก็มันเสียฟอร์ม มันเสียมากกว่าได้ไงแต่ไม่เป็นไรผมไม่ได้ว่าอะไรจะผัดก็ผัดไป แต่ว่า สิ่งที่ต้องทำก็คือ volume volume
อืม
ที่เป็นไฮเทคทันสมัยและมีการสื่อสารที่ชัดเจนอย่างวันนี้เมื่อกี้ท่านโฆษกมาพูดอะไรก็ มันไม่ว้าวอ่ะ พอมันไม่ว้าวประชาชนก็ไม่เชื่อมั่นแล้วคนคนที่เขาไม่ได้น้ำท่วมมาตั้งยี่สิบกว่าปีเขาก็ตื่นตระหนก
อืม
คราวนี้อยู่ดีๆผู้ว่าก็สั่งอพยพด้วยพาหนะอะไรอะไรแบบนี้มันก็ไม่ชัดเลยไง พอที่ไอ้ไอ้ไอ้ที่ว่าฝนฝนมาเนี่ยไม่มีใครคาดคิดนั่นเรื่องหนึ่งนะแต่พอมันเกิดท่วมแล้วเนี่ย
ค่ะ
ที่จะเข้าไปมันเข้าไปไม่ได้ไงอย่างคุณกันจอมพลังก็ช่วยมาได้เยอะคุณเปิ้ลนาคอน เป็นผู้ประสบภัยซะเองอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
แล้วผู้ว่าสั่งอพยพขนาดผู้เข้าไปช่วยยังออกมาแทบไม่ได้แล้วจะอพยพได้ยังไง
ค่ะชาวบ้านเขาบอกว่าสั่งอพยพในวันที่อพยพไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ใช่
อืม
แล้วก่อนหน้านี้ทำไมเขาถึงไม่อพยพก็เพราะว่าการสื่อสารของ ของภาครัฐมือแรกคือปภปภก็อ้างเลยว่าส่ง เอส เอ็ม เอส ไปแล้วแปดครั้ง
อืม
แต่ในขณะเดียวกันผู้บริหารท้องถิ่นยังทำคลิปออกมาว่ามีเครื่อง
สบายมาก
รับได้
สูบน้ำได้ที่ความเป็นเอกภาพของข้อมูลข่าวสารมันไม่เกิด
ค่ะ อา
คราวนี้คนที่จะต้องสมมุติว่าอ้าวไม่ต้องถึงระดับท่านนายกหรอก ท่านผู้ว่าเนี่ยที่ท่านอบรมมากว่าจะเป็นผู้ว่าได้ท่านต้องรู้เรื่องนี้แล้วท่านต้องออกมาตัดสินใจแล้วการที่ไอ้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยเขาจะทำงานได้เนี่ยมันต้อง อยู่บนคำสั่งของผู้ว่า
อืม
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจุดอ่อนของเขาก็คือเขาจะไม่ยอมบอกว่ามีภัยพิบัติจนกว่า จนกว่าจะเกิดระเบิดขึ้นจนกว่าน้ำจะมานี่คือกฎหมายกับประเพณีปฏิบัติเขาเลยเพราะเขาป้องกันตัวเองสุดฤทธิ์
อืม
ค่ะ
อาจารย์วันนี้เราเดินมาถึงพรกฉุกเฉินแล้วนะ ในพื้นที่ของสงขลา มันถามว่าเครื่องมือนี้มันจะช่วยได้จริงหรือเปล่า
ก็ไม่รู้แหละอะไรก็ได้วันนี้ทำไปเถอะแต่ถ้า เท่าที่ผมทราบมาเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วมาตรายี่สิบสามหรือมาตรายี่สิบสี่เนี่ย ในพรบน้ำแห่งชาติปีหกหนึ่งเนี่ยท่านนายกประกาศพื้นที่ฉุกเฉินภัยพิบัติทั้งอุทกภัยเลยแล้วสามารถที่จะรวบรวม
ค่ะ
ทุกสิ่งอย่างตามพรบนี้สั่งการได้เลยโดยมีนายกเป็น
อืม
เป็น single command ซึ่งก็ไม่เคยใช้นะเพราะว่าพรบเพิ่งออกมาปีหกหนึ่งซึ่งมันจะตรงกับปัญหามากกว่าที่จะไปใช้ไอ้ฉุกเฉินอะไรอย่างที่ว่า
ค่ะ อาจารย์การเมืองการแบ่งพื้นที่เตรียมหาเสียงเลือกตั้งการยกย้ายตำแหน่งเกี่ยวไหมคะ
ทั้งหมดมันมัน มันค่อยๆถ้าไม่มีหาดใหญ่เราก็จะไม่เห็นชัดไง
อืม
พอมาเห็นปุ๊บเนี่ยมันเห็นเลยว่าทุกทุกอย่างที่บอกเนี่ยอย่างอธิบดีปภผู้ไม่มีความชำนาญเพราะเปลี่ยนบ่อย ใช่ไหมผู้ว่าไม่รู้จักพื้นที่ มามันก็คือมันเป็นความโชคร้ายอย่างยิ่งไงที่ ที่มันมีแต่ว่าอย่าลืมนะว่าผมเนี่ยเป็นผู้ประสบภัยที่อยุธยาผมน้ำแห้งไปได้รอบหนึ่ง
ค่ะอาจารย์
แล้วไม่มีใครคาดคิดว่าจะมีลานินญามาแล้วมีพายุคาร์แมกกี้ตั้งแต่บัวลอยแล้วก็ไม่คาดคิด กลายเป็นว่าผมจะต้องประสบภัยอีกครั้งหนึ่งทั้งทั้งที่เริ่มไปเก็บบ้านแล้ว
อืม
เนี่ย แล้วนักวิชาการเขารู้กันทั้งนั้นนะครับว่าถ้าเกิดลานินญาเขาเรียกลานินญามันแรง
ค่ะ
ระยะปลายปีจะแรงแต่ไม่เห็นผลไงแต่เห็นผลที่เข้ามาที่คาวแม็กกีเนี่ยเฮ้ยนี่เรื่องใหญ่นะแล้วคิวต่อไปคือภาคใต้
อืม อืม
แล้วการที่มีความกดความกดอากาศสูงที่เป็นชั้นความกดอากาศสูงแล้วเราหนาวที่กรุงเทพเนี่ย แรงขนาดนี้ไล่ลงมาอยู่ในลานินญาเนี่ย ไอ้เนี่ยเป็นสิ่งบอกเหตุสำหรับที่ต้องเฝ้าระวังภาคใต้คราวนี้ไอ้คำว่าเฝ้าระวังเฝ้าระวังยังไงอ่ะ ก็ในเมื่อผู้บริหารท้องถิ่นบอกว่า บอกว่าเตรียมพร้อมแล้ว
อืม
แต่มันก็ต้องมีคนคนอื่นที่แบบ ไม่เฝ้าระวังอ่ะมันทั้งเนี้ยมันพอเป็นงี้ต้องเตรียมแผนเผชิญเหตุ ถ้าจะไม่อพยพ อ่ะอยู่ในเลเวลไม่อพยพก็ไม่อพยพแต่ต้องวิ่งไปบอกว่าวันนี้ มาม่ามีไหมแก๊สเต็มไหม
อา รับตรงไหนอาหารน้ำ
ใช่ ขนมปังกรอบน้ำต้องมีพอยารักษาโรคชาร์จแบตให้เต็มแบตสำรองเต็มสามตัว
ค่ะ หรือ ย้ายจุดไปตรงไหนได้
ใช่
ค่ะ
อ่าแสงไฟฉายต้องมีเทียนจุดส่องสว่าง
อืม
อะไรพวกนี้คือเตรียมไว้ก่อนท่วมไม่ท่วมไม่รู้ ต้องประกาศให้ให้ทุกคนเตรียมถ้าเขาไม่เตรียมค่อยว่ากัน
สิ่งที่อาจารย์พูดมาเราไม่ได้เห็นในน้ำท่วมใหญ่ครั้งนี้เลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้เกิดผลกระทบรุนแรงแบบนี้นะคะไม่อยากใช้คำว่าเป็นบทเรียนเลยอาจารย์มันอีกครั้งหนึ่ง
พอแต่พอมันเกิดขึ้นแล้วไง ก็เป็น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 บทเรียนไม่เป็นไร
อืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าอย่าลืมว่าลานิญาเนี้ย มันยาวไปถึงกุมภา
ค่ะ
แล้วตอนนี้มันต้องโฟกัสที่ภาคใต้ว่าจะมีอะไรแบบนี้ที่ไหนอีกพร้อมจะเกิดแบบนี้ขึ้นอีกทุกอาทิตย์ที่ภาคใต้อาจจะไม่รุนแรงเท่านี้แต่พร้อมจะเกิดก็ต้องตั้งหลักให้ดีว่าจะใช้มาตรา ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ อะไรของพรบน้ำผมจำไม่ได้หรือยังหรือจะไปปรับปรุงการทำงานของปภ.ว่าทำยังไงจะพอเห็นสัญญาณปุ๊บคุณต้องประกาศภัยพิบัติก่อนเพราะการประกาศภัยพิบัติก็คือการสามารถเอาเงินของจังหวัดเนี่ยเอามา ทำอะไรก็อย่างที่ผมบอกได้ไงเอามาป้องป้องกันและบรรเทา
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ได้ถ้าไม่ประกาศรอให้ภัยพิบัติมามันไม่ทัน
ค่ะ
แล้วกลไกมันอยู่ที่ท่านผู้ว่า ก็อันนี้ก็ต้องเป็นบทเรียนสำหรับ ที่จะเกิดขึ้นมันไม่เกิดขึ้นครั้งเดียวหรอกครับปีหน้าหกเก้าทั้งปีก็จะมีอีก
นี่เป็นสิ่งที่
แต่อันนี้ยังไม่จบนะเพราะว่าลานินญานี่อยู่ถึงกุมภา
ค่ะ อ๋อค่ะ นี่เป็นสิ่งที่อาจารย์ฝากไว้แล้วก็เพื่อการบริหารจัดการที่ดีขึ้นในวันข้างหน้า เราคาดหวังแบบนั้นนะคะอาจารย์
แต่ว่าระบบกับบุคลากรมันล่มไปแล้วไง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มันมันมัน คลอนเต็มทีแล้ว
ตรงนั้นก็คิดว่ารัฐบาลก็น่าจะได้รับรู้รับทราบเนาะ เพราะว่ามีคนวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมากเลย
ผมผมกังวลว่าจะไม่รู้
ค่ะ เดี๋ยววันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์มากๆนะคะ
เออ
ที่มาร่วมรายการในวันนี้ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ